สวัสดีทุกคนด้วยกันนะฮะ อยู่กับผม XZEEN TV นะครับผม วันนี้อยู่กับผม XZEEN TV กับวัยรุ่น Overclock แรมนั่นเองนะครับผม ผมจะให้ดูนี่นะครับทุกคน อ่า อันนี้เป็นเอ่อปาร์คสามนะครับผม ผมลาก bus แรมไป โคตรเวอร์ครับทุกคน โคตรเวอร์ตอนนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม นี่นะครับ เป็นโปรไฟล์ตัวเดิมนะครับผมคือ ดี ดี อาร์ สี่ bus สามพันสองนะครับผม ผมลากไปตอนนี้ สี่พันสี่ร้อย นะครับผม โอ้โห มากกว่า สี่สองหกหก อีกนะครับผมนะ ผมไม่ได้ปรับอะไรครับผม ผมแค่ เอ่อ เลือก Dream Freak ไปที่ สี่พัน เหมือนแบบเลือก bus เหมือนให้มันลากไปที่ สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะผม โอ้โห โคตรเยอะเลยนะตอนนี้ แล้วผมก็เพิ่มไฟแรมไปที่ หนึ่งห้าศูนย์ เท่าเดิมเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะผม ผมเข้าไปดูในเกม เอ้ย เข้าไปดูในคอมว่าเป็นยังไงนะผมจะให้ดูนะผมนี่ สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะผม แรม bus สามพันสอง ตอนนี้ลาก โอ้โห เท่าไปราคา สองหมื่น สองหมื่น ไปปลายแล้วผม สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้า เลยครับผมนะ โคตรจะคุ้มเลยนะคน เป็นไง เชื่อ เอ็ก ซี หรือยังครับผมว่าผมทำได้นะฮะ นี่ bus สามพันสองแล้วผม ลากไป สี่พันสี่ร้อย นะครับผม ไป เดี๋ยวเข้าไปให้ดูนะผมนะ บูทไปให้ดู โอเค ไปเจอกันในคลิปทุกคน บ๊ายบาย
Let the darkness take control.
โอเค ทุกคนมาต่อเลยนะผม เพื่อนๆจำคลิปแรกที่ผมลาก bus ไปได้ไหมผม คลิปแรกนะฮะ ลากลากจาก bus สามพันสอง ไป สี่พัน นั่นเอง แล้วก็ลากจาก bus สามพันสอง ไป สี่สองหกหก แต่ตอนนี้ผมได้เออเกิดความโลภนะทุกคนนะ <laughs> ตอนแรกที่ผมบอกในคลิปว่าผมจะไม่ปรับอะไรแล้วนะฮะ คือผมรู้สึกผิดมากครับผม ผมไปปรับอีกแล้วนะผม ตอนนี้ผมสามารถลากไปที่ สี่พันสี่ร้อย เป็นที่เรียบร้อยครับผม เหมือนได้แรม bus สี่พันสี่ร้อย นะครับผม ในไซส์ สามสิบสอง กิกนั่นเองนะครับผม โอ้โห ปรบมือผม ไม่ ผมสะใจจริงๆทุกคนนะ โอ้โห โคตรสุดเลยทุกคน โคตรจะเถื่อนเลยนะ ตอนนี้เถื่อนมากนะผมนะ นี่ผม คือแรมตัวที่ผมใช้นะ เผื่อใครสนใจเอาไปร่ายจากผมนะ ยี่ห้อนี้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม Corsair นะผมนะ เนี่ย ดี ดี อาร์ สี่ bus สามพันสอง นั่นเองครับผม ซี แอล สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบ สามแปด นะผมนะ อ่า เป็นค่าเดิมนะผม คือสาม bus สามพันสอง ผมลากมันที่ bus สี่พันสี่ร้อย เรียบร้อย โคตรจะคุ้มเลยทุกคนนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะครับผม มีเทคนิคดีๆมีอะไรใหม่ๆ กูก็จะมาแนะนำเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมจะไป test กับเกมสักแป๊บหนึ่งนะผม สักหนึ่งนาทีว่ามันจะเข้าไปเล่นได้ไหมอะไรปกติไหมนะครับผมนะ อ่ะ ดูเราลาก bus มาขนาดนี้ผม bus สี่พันสี่ร้อย นะผม ทะลุเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนนะ ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผม เข้าไปยิงสักหนึ่ง สอง สามนาทีดูนะฮะ อันนี้ผมก็อัดคลิปไปด้วยเปิดเพลงไปด้วยนะผมนะ บัตรโคตรจะสูงนะทุกคน เอาจริงนี่ผมทำได้วะทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม อ่า สุดจริงๆทุกคน เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อนนะฮะ อ่า ลื่นปื๊ดเลยทุกคนนะ โอ้โหบัตรโคตรสูงเลยฮะตอนนี้ เอาจริงดิ นี่ผมไม่ต้องแบบซื้อบัตรราคา หลักโอ้โหสองหมื่นเลยนะฮะ แล้วความจุที่สามสิบสองกิกด้วยนะผม อันนี้ผมเปิด โฟร์ เค ด้วยนะครับผม อ่ะ แป๊บนึงนะ ขอวอร์มมือกัน เปิดภาพนี้ไม่ค่อยเห็นทุกคนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เอาเป็นภาพเดิมนะครับผม สีมันจะได้เอ่อนวลๆนะครับผม ผมชอบภาพนี้นะเอาจริง ถ้าผมเล่นได้เอ่อเดี๋ยวผมลงคลิปได้เนี่ย ก็เป็นที่เรียบร้อยครับผมว่า ใช้ได้นะครับผมนะ ตอนนี้ผมเปิด โฟร์ เค ด้วยครับมันมันเลยแบบว่ายังไงอะ ภาพจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม ปกตินะผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะผมผมเล่นได้นะผม แค่ผมยังไม่ชินมือนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะครับผมมีทริคดีๆมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำเนาะ อ่าผมโอ้โหจะไป โอ ซี แข่งกับชาวบ้านเขาดีไหมเนี่ยเริ่มสนุกแล้วทุกคนนะ โอเค เล่นได้เป็นที่เรียบร้อยครับผมลื่นๆไปทุกคนลื่นๆไป โอ้โหซื้อบัตรมา ห้าพัน แต่ว่า ไปไกลมากเลยทุกคนนะ ใครที่ติดตามเรื่องบัตรผมอยู่เนี่ยอันนี้ภาคสามนะครับผมคือภาคสามนั่นเองนะ ผมก็จะลงคลิปให้ดูด้วยแล้วกันนะครับผม มา ผมดีใจจริงๆเลยทุกคนนะ ทำได้สำเร็จนะครับผมเดี๋ยวค่า ซี โอ ค่า ซี แอล เนี่ยผมจะไปกดให้ต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับผมนะ อ่ะทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับผม สวยงามนะฮะ ก็เล่นได้ปกตินะครับผม อ่ะ บัตรเราสูงแล้วเราก็สบายแล้วฮะตอนนี้ เลยไปแล้ว อ่าเปิดโปรแกรมอะไรพร้อมกันได้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมก็ไปตัดต่อแล้วก็ลงคลิปด้วยแล้วกันนะผมนะ โอเค ผมไปดูก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผมมีทริคดีๆมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำเนาะอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่ง เอ่อซึ่งผมก็จะทำสองอย่างคือ Free Fire เอ็กซ์ แปดสิบหก แล้วก็เกี่ยวกับ Free Fire Highlight Free Fire แล้วก็การปรับแต่งคอมนั่นเองนะผมอันนี้ก็เป็นอย่างที่สองครับผม โอ้โหเลขโคตรสวยทุกคน บัตร สี่พันสี่ร้อย แม่สะใจจริงโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผมมีทริคดีมีอะไรใหม่ก็จะมาแนะนำเนาะเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย